สวัสดีครับคุณดู วันนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ผมจะมาปั้นรหัสใหม่นะครับผมเนื่องจากคนดูบอกว่าอยากให้พี่แบงค์โชว์ประสิทธิภาพในการฟาร์มเวลหน่อยครับ ฟาร์มเวลให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับอ่ะก่อนอื่นกันเลยนะฮะเราต้องมาขอดู ตัวก่อนแล้วฮะเรามารับโค้ดกันก่อนเออขอขอขอบอกคนดูก่อนเรามาใส่โค้ดกันก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเล่นกันนะครับอ่ะเรามาใส่โค้ดกันก่อนแล้วกันนะครับโค้ดที่หนึ่งนะฮะคือโค้ดอันนี้เนาะ อ่ะ อ่าโอ้ทำไมมันกระตุก อ่ะได้จอมันบูมาแล้วนะฮะโค้ดที่สองนะฮะ โค้ดที่สองนะครับ อ่าใส่โค้ดก่อนนะทุกคน ไปเลโก้นี่ อ่าเอากระตุกปลาคนดู อ่า โค้ดที่สามนะครับ ค้างเหรอแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ ทำไมค้าง อ่าชุดส่วนดูดีเท่เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับทำไมค้างวะ <laughs> ทำไมค้างอ่ะคนดูหายค้างยังครับ หายค้างยังเอ่ยหายค้างยัง ทำไมมันค้างอ่ะอยู่มันค้างเฉยเลยอ่ะ ไลฟ์ในมือถือแล้วค้างเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เออผมนี่งงเลยครับ อ่าเราเอาเรามาใส่โค้ดก่อนแล้วกัน ไม่ได้ฮะ ค้างค้างค้างหายค้างยัง คือไลฟ์สดก็ค้างเลย เอ้า แป๊บหนึ่งนะฮะ